วันนี้เราอยู่ที่งาน Intermec สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็อยู่ที่ฮอหนึ่งศูนย์สอง ครับผม วันนี้ Thermal Mechanics มีเครื่องจักรดีๆมานำเสนอทุกๆท่านเลยครับ เดี๋ยวผมพาชมไปครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ Thermal Mechanics นะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Intermec สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็อยู่ที่ฮอหนึ่งศูนย์สอง ครับผม วันนี้ Thermal Mechanics มีเครื่องจักรดีๆมานำเสนอทุกๆท่านเลยครับ เดี๋ยวผมพาชมไปครับผม เริ่มจากตัวแรกนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอตัวเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์ครับ รุ่น ที เอ็ม เอฟ สามศูนย์หนึ่งห้า อี เอ ครับผม เป็นรุ่นที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดในวันนี้ที่เราเอามานำเสนอครับผมกำลังวัตต์ที่ สามพัน วัตต์ ตัดเหล็กได้สูงสุด สิบ มิล สแตนเลสอยู่ที่ประมาณ ห้า มิล เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไป Made in Thailand ครับผม ความภาคภูมิใจของเราครับ Thermatech Made in Thailand ครับไฟเบอร์เลเซอร์ที่เป็นฝีมือคนไทยครับกำลังวัตต์ที่ หกพัน วัตต์ ตัดเหล็กได้สูงสุดที่ ยี่สิบสอง มิลครับผมสแตนเลสอยู่ที่ประมาณ สิบสอง มิลครับผมใช้ดีจนต้องบอกต่อ ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ คือเครื่องดูดควัน Dust Collector ครับผมกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านที่มีเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์นะครับ อยากจะเอาไปกรองฝุ่นทำให้บรรยากาศในโรงงานดูดีขึ้นครับ Dust Collector แบรนด์ โอเรส แนะนำเลยครับ Panasonic ตู้เชื่อมคุณภาพ ตัวนี้เรามีทั้งระบบ Mix Max แล้วก็แบบ TIG ครับผมมานำเสนอ ห้าร้อย แอมป์ สามร้อยห้าสิบ แอมป์ ทั้งแบบไทริสเตอร์ แบบอินเวอร์เตอร์ TIG welding สามารถเชื่อม เหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมได้ ทั้งหมดเลยครับผมไฟเบอร์เลเซอร์สำหรับงานเชื่อมบางๆครับผมวันนี้เรามาพร้อมกับการสาธิตครับผมสามารถที่จะมาลอง test เชื่อมมาทดสอบการทำงานว่าตอบโจทย์ความต้องการของช่างเชื่อมงานบางๆได้ไหม มาลองที่บูธได้เลยครับผม สำหรับพระเอกของบูธเรานะครับ งานนี้ต้องยกให้เขาเลยครับฮันเลเซอร์เดี๋ยวผมพาไปดูมาเลยครับ คนก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ย ทาง engineer ของเราแล้วก็เซลล์ของเราครับกำลังนำเสนอ ตัว ฮันเลเซอร์ครับผม แบรนด์ชั้นนำอันดับหนึ่ง สำหรับเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์ตัวนี้ หกพัน วัตต์ครับผมพร้อมฟังก์ชัน controller หนึ่งสองศูนย์หนึ่งครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ยังไง มาชมกันเยอะๆนะครับ นี่ครับงานตัวอย่างของเครื่องตัดฮันเลเซอร์ดูความละเอียดของเขาครับ ตัดได้ยังไงครับเนี่ยไปครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน Number one in China ครับผม และก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ safety ครับงาน ความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งาน งานโลหะ ในโรงงานครับผมวันนี้ผมอยู่กับ เซลแยมครับผมเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแยมจะแนะนำนะครับ
แยมนะคะเป็น Safety Product ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับ อุปกรณ์ safety ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีอุปกรณ์ safety นะคะ มาจัดที่บูธนะคะ โดยก็จะมีเป็นหน้ากากนะคะ ป้องกันฝุ่นหรือว่าเป็นหน้ากากป้องกันไอระเหยสารเคมีนะคะ แล้วก็มีตัว หน้ากาก พี เอ บี อาร์ นะคะ เกี่ยวกับงานพ่นสีหรือว่างานฝุ่นละอองได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีแว่นตางานเลเซอร์นะคะ ถุงมือนะคะรองเท้า safety ใบเตียใบเจียใบตัดนะคะ ของเราก็นำมาจัดโชว์นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อแยมได้เลยนะคะ เรามีอุปกรณ์ safety นะคะมากมายเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีราคาพิเศษในงานด้วยไหมครับ
มีค่ะ ถ้าเกิดมาที่บูธเรานะคะ เรามีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ
ยังไงรีบมากันเยอะๆนะครับเดี๋ยววันสุดท้ายของเราวันที่ สิบเจ็ดครับผมวันเสาร์นี้
สิบเจ็ดค่ะ ใช่
มาเจอเซลล์สาวสวยแล้วก็
ค่ะมาเจอแยมได้นะคะ
อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ safety ราคาพิเศษแน่นอนครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันค่ะ
หลังจากดูอุปกรณ์ safety แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับผม laser marking อ่านี่มี อ่าครับน้องพลอย ที เอ็ม Smart นะครับกำลัง laser marking งานโอ้เนียบเนียบคมคมสวยๆเลยอ่าครับผมยังไงช่องทาง ที เอ็ม Smart ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับบริษัท Thermal Mechanics ของเรานะครับ มีอะไหล่สิ้นเปลืองมีสินค้าหลายๆตัวที่น่าสนใจราคาพิเศษราคาดีๆแล้วก็อย่าลืมติดตามโปรในทุกๆเดือนด้วยครับผม นี่ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัว Laser Head นะครับอ่า Raytool เราคืออ่า เรียกว่าเป็น Exclusive Dealer ครับผม ก็ สามารถที่จะซ่อมแซมแล้วก็มีอะไหล่ของ Raytool เนี่ย ทุกชิ้นเลยครับผม ถ้ามีปัญหาติดขัดในส่วนไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อที่ Thermal Mechanics ได้เลยครับผมลำดับต่อไปก็จะเป็นเครื่องพับครับตัวนี้สำหรับงาน press brake งานพับโลหะตัวนี้เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับงาน Intermec เรานำตัวที่เป็น controller แบบ ซี เอ็น ซี ครับผม ซี เอ็น ซี แบบสี่แกนบวกหนึ่ง อ่ามีการ อ่า วาย หนึ่ง วาย สอง อ่ามี crowning ครับผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการพับให้ ดีมากยิ่งขึ้นครับผมมี back gate อ่าเป็นแกนที่ ที่สี่แล้วก็ back gate เนี่ยสามารถยกขึ้นลงได้ด้วยครับผมเพิ่มความสะดวกสบายและก็ความแม่นยำสำหรับการ พับงานโลหะ ให้ดียิ่งขึ้น ยังไง ถ้าสนใจแวะมาชมที่บูธได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยเป็นเทคโนโลยีที่ เรียกว่าเป็นที่นิยมในช่วงนี้ครับก็คือ robot ครับผมของเราก็จะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน robot welding ครับผมก็มีหลากหลายฟังก์ชัน หลากหลายรูปแบบครับผมก็สามารถที่จะออกแบบดีไซน์ แล้วก็ ช่วยแก้ไขปัญหางานเชื่อมโลหะที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในโรงงานได้ อ่าครับผม ทาง sales engineer ของเราก็กำลังแนะนำลูกค้าอยู่พอดีเลยครับผมตัวนี้ก็จะเป็น robot เชื่อมที่เป็นเลเซอร์เชื่อม ซึ่งให้ความละเอียดที่ สูงมากๆ เรียกว่า เรียกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เลยทีเดียวครับผม ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องของการ จัดเรียงสินค้า เราก็มี robot palletizing เพื่อช่วยในการแก้ปัญหา เรื่องการขนย้าย จัดเก็บจัดเรียงชิ้นงานครับผม อันนี้เรียกว่าเป็นเป็น robot palletizing สามารถยกน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล หรือว่าต้องการให้เราไปช่วยเหลือออกแบบดีไซน์ก็ยินดีเลยครับผม ยังไงแวะมาชมแล้วก็มาสอบถามกันนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยเป็น Plasma Hypertherm ครับผม รุ่น Max Pro สองร้อย ครับผมสำหรับลูกค้าที่ที่ตัดชิ้นงานนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะ bevel ชิ้นงานครับผม Hypertherm ก็มีฟังก์ชัน ช่วยเหลือ การ bevel ชิ้นงานครับผมมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยจัดการเรื่องของการ bevel ส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ gas supply ครับผม ตอนนี้เราก็มี บริษัท ที ไอ จี พี ครับไทย Industrial Gas ครับผมมา support แล้วก็เป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของเราครับผม ก็มีทั้งหมดเลยทั้ง ที่ที่ใช้มีทั้งออกซิเจนไนโตรเจนอาร์กอนครับผม ยังไงสุดท้ายนี้ครับผมก็อยากฝากเชิญชวนนะครับ ทุกทุกท่านแวะมาเยี่ยมชมที่ บูธ Thermal Mechanics แบรนด์สินค้า Thermatech ของเราครับที่บูธที่ ศูนย์เก้า สังเกตนะครับอยู่ที่ฮอหนึ่งศูนย์สองครับผมสังเกตง่ายๆเลยยังไงมาเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ